เอ้ยฮะ ฮะ เอ้ย
นี่เหรอ
ฮะ เรามาเที่ยวไหนกันหวะ ฮะ
น่ารัก
ตอนนี้เราอยู่วัดชัยวัฒนารามนะครับผม
เดี๋ยวแม่ทำให้
ดูเด็กคนนี้นะครับ เล่นหินดินทราย หนุกไหมลูก หนุกไหม หนุกไหม ไปพาจุงเดินจุงเดิน
ไปไปไปลูกไป
เดี๋ยวเขาถ่ายวิดีโอตาม คนเดินมาเนี่ย
อ่า
เขาเดินถอยหลัง
ลงไหม
จุงมาเลยจุงมาเลยจุงมือมา
ขึ้นไปข้างบนได้นี่
ได้
แต่ถ่ายข้างล่างก็สวยนะถ่ายแล้วย้อนขึ้นไปข้างบน
เดินขึ้นมา
สวย ถ่าย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเก่งจังเลยหนึ่งสอง หนึ่งสองสามเฮ้ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยวจะเห็น ดอด
มาเดินมาเรื่อย มาเลยเดินมา ดู
เดินลอยไป
สถานปัตยกรรมนะครับ
สวยมาก
วัดชัยวัฒนาราม
โผล่ขึ้นมา
มาเดินมาเดินมาเนี่ย เร็ว อ๋อ
เฮ้ยแอบดูด้วยแอบดูด้วยดูดู เออเดี๋ยวโผล่งับ งับ นี่เอามาส่งเพาะ นี่มุมนี้สวย
ครับเดินมาเรื่อยๆครับ
ว้าวลมแรง
นี่มาดูนี่ครับเข้ามาข้างในเร็ว เร็ว
โอ้มีพักด้วย
เร็วเดินเข้ามาเร็ว
ลูกครับลูกครับก่อน
เราจะเห็นอะไรข้างใน
ลูกครับก่อนลูก
พระพุทธรูปนะครับ
หนู หนูหนูหนู
เหลืออยู่แค่นี้
อ้วนนั่นอันนั้นองค์สวย
<laughs> เด็กคนนี้ซนเหลือเกิน
องค์นี้มาองค์นี้เต็ม
ไปเดินชมรอบๆ
นี่เดินนำออกมาพ่อต้องมาทางนี้หนู ตกหลุมตกหลุม หนึ่งสอง นะ ฉลาดที่สุด
นะ
ไหนไปทางไหน
มาเดินมารอบมา
ไป หมวกเขาไม่ยอมใส่ เดี๋ยวแม่กางร่มมา ไปเลย โอเค ครับ โอ้ย
มาลูกเดินมาเรื่อย <laughs>
เอเว้ย เว้ย เดี๋ยวจะไปเอ้ยเดี๋ยวจะไปต้องเอาก้อนหินคืนวัดนะห้ามเอาไปนะ
มาเร็วมา
นู่นตรงร่มๆนี่ป๊าป๊าพามานั่งตรงร่มๆข้างหลัง
อ้าวล้ม มา มาลูกมาเร็ว
ห่วงก้อนหิน สวยจังเลย บูรณะนี่นั่งสักพักหนึ่งก็ได้ให้เขาเล่น มาทางนี้หรอกเนาะ
เอ้ย
มันมีการเคาะด้วยนะ
มาสิลูก มาล่มๆมา ไปนะไปแล้วนะคุณจับเร็ว
วางกล้องวางกล้อง
ขึ้นไม่ได้ลูกเขาห้ามขึ้นเห็นไหมห้ามขึ้นมา ลงแล้ว มา นี่มาดูพระเร็วเร็วนี่นี่นี่ฮะเร็วมาดูพระเร็วเร็ว เร็ว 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 พระสวย เห็นไหมพระนี่พระ จุจ้าก่อนจ้าพระก่อนเร็ว จ้า จุจ้า จ้าพาก่อนแล้วจ้า เร็ว เอ๋ เอ๋ <laughs> ป่าจุจ้าพากันจ้า จ้าพาก่อนลูก อ้าวล้มเดินดีๆ ข้ามข้ามข้าม ปึ๊บเออ มาเร็วนี่นี่หนอ หนอเร็ว มานี่เร็ว มา
โอ้จะดีสวยแต่คนมืด
อ่ะถ่ายให้เขามั่ง
นี่ไง
ต้องอย่าถ่ายเนี่ย ถ่ายให้เขากับเด็กๆอ่ะ ถ่ายตอนเผลอๆก็ได้ตอนไหนก็ได้ อ้าวดูตากล้อง อ้าว เป็นตากล้องเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นตากล้องเหรอ ถ่ายเหรอ ไปเล่นร่มๆมาลูกมา เร็ว มาเร็ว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  เร็ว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  หนูมาเร็ว Hi Hello <laughs> ทักทาย อย่างไวอ่ะ เอาไกด์ไกด์ ไกด์พาเที่ยวหน่อยไกด์ เสื้อหลุดแล้วแขน ครับ แดดร้อนแล้ว
เราไม่
เด็กมันซนซนซน
ถ้าอยู่ในร่ม ในร่มปุ๊บมันก็ มุมไอ้นั่น
มีขับโดรนมีโดรนด้วยโดรนโดรน
วิ่งหนีต่อ ไหนอ่ะ
โดรน <laughs> ถ่ายทำไอ้นี่ไง โดรน ร้อนนะ
ต้องออกกลางแดด
เอามางะมาถ่ายรูปมาอ่ะคุณถ่ายเขาหน่อย เห็นไหมเห็นชัดไหม
ทำไมลูกร้อน ร้อนอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนพักก่อน พักก่อนพักตรงนี้ก่อน เอาทำไมไฟติดอยู่ ไปไหน
ดูโดรนเขาใช้โดรนบินถ่าย
อ่ะเอ๊ะหาแม่เด้เหรอ หนูมานี่แล้ว
<laughs> ลากไปไหนก็ไม่รู้ อ้วนเอ้ย
พักก่อนลูกเหงื่อหยดแล้ว หนูพักก่อน เดี๋ยวร่มหักแล้วน่ะ
เข้าใจใช้โดรนบินถ่ายนะถ่ายวิดีโอ
ฮะ เดี๋ยวแม่จะไม่รักแล้วนะ มาหลบก่อน
พอยัง